ฉันจะต้องไม่เป็นอะไร ฉันจะไม่เป็นอะไร บอกกับตัวเองทุกวัน อุ้ย สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับนกวรรณรัตน์ค่ะ เราพบกันทุกวันที่ยังมีลมหายใจนะคะ วันนี้เรายังมีลมหายใจเราได้พบกันนะคะ บุญใดที่นกทำทุกประการขอถึงทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เมื่อกี้ที่นกบอกว่าฉันจะไม่เป็นอะไรเนี่ยเป็นหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่งนะคะ ที่สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง ขออนุญาตนะคะ สร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง เมื่อเราบอกร่างกายอยู่บ่อยๆเนี่ยด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งเนี่ยเราจะมีการอย่างตัวนกเองเนี่ยเคสนกเป็นตัวอย่างนะคะ บางทีบางครั้งนกเหนื่อยๆหรือว่าตามคำสอนของพระพุทธศาสนา ตามคำสอนของพระท่านเนี่ยงานบางอย่างที่ยากเนี่ยถ้าหากเราบอกว่าเราเหนื่อยเราท้อเนี่ยงานนั้นก็จะไม่สำเร็จเรื่องนี้ก็เช่นกันนะคะ ตอนนี้เรื่องโรคระบาดโควิดเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แต่หากเราไปคิดว่าฉันจะป่วยหรือเปล่า ฉันจะนู่นนั่นนี่หรือเปล่าเนี่ย ร่างกายก็จะเป็นไปตามความนึกคิดของเรานะคะ ให้เราบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่เป็นอะไร ฉันจะไม่เป็นอะไร แต่เมื่อเราบอกกับตัวเองแล้วเนี่ยวิถีชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องใช้วิถีชีวิตที่ปลอดภัยทำตามคำแนะนำของภาครัฐ ทำตามคำแนะนำของภาครัฐ คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ใส่หน้ากากอนามัย ตอนนี้ มีบางกระแสมีภาพข่าวบางภาพเนี่ยให้บอกใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ใส่หน้ากากผ้าทับข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เฟสชิลด์นะคะ แล้วก็อาจจะใส่เฟสชิลด์แต่ตัวนกเนี่ยนกเลือกใส่เฟสชิลด์กับหน้ากากอนามัยเป็น2ชั้นนะคะ แล้วก็ไม่ไปสถานที่แออัดไม่ไปสถานที่เสี่ยง แล้วก็พกแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ตอนนี้มีแอลกอฮอล์แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พกแอลกอฮอล์ให้บ่อยมากขึ้นล้างมือให้สะอาด ไม่ไปสถานที่เสี่ยงและสถานที่แออัดเว้นระยะห่างนะคะ ตอนนี้เราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะ แล้วก็สร้างกำลังใจดีๆ แล้วก็สร้างกำลังใจดีๆ ตัวนกเองเนี่ยนกปฏิบัติมาหลายปีเนี่ยนกจะบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่า ฉันโชคดีจัง ฉันโชคดีจัง แล้วฉันโชคดีจัง จะเป็นการสร้างพลังบวก และตอนนี้เรื่องโรคระบาด เราก็บอกกับตัวเองว่าฉันโชคดีจัง ฉันจะไม่เป็นอะไร แต่เราก็ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี มีความสุข บุญรักษา โควิดก็คือ ถ้าตามกระแสธรรมะหรือตามกระแสความเชื่อของพวกเราเนี่ยก็คือเจ้ากรรมนายเวรอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ขอให้เราขออโหสิกรรมท่านปู่โควิด แล้วก็ทำบุญอุทิศให้นะคะ พวกเราจะก้าวข้ามไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี มีความสุขบุญรักษา หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากตอนนี้เลยนะคะ อย่าลืมใส่กันนะคะ หากชอบสิ่งดีๆที่นกพูดฝากกดติดตามเฟซวรรณรัตน์แซ่ก้อยนะคะ หรือ ID Line 095 925 7959 095 925 7959 ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญรักษาแล้วค่อยพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนกวรรณรัตน์ค่ะบ๊ายบาย